วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง ตอนที่ ยี่สิบ กวีครึ่งบทสะท้านมหาบัณฑิต สวีฉือจิ้วเป็นศิษย์ของข้า เชี่ยวชาญพิชัยสงคราม เป็นคนที่คู่ควรให้การส่งเสริม จางเซินกล่าวแนะนำประโยคหนึ่ง แต่เหยียบคำว่าเขาแต่งกวีไม่เป็นเอาไว้ในใจ แม้แต่จางเซินก็รู้สึกประหลาดใจ เจ้าเขียนบทกวีไม่เป็น ยังต้องเสนอหน้าออกมา จูทุ่ยจื่อที่เชื่อมั่นว่าจะได้หยกม่วงมาครอบครอง ได้ยินเช่นนั้นพลันสะดุ้ง แต่เมื่อเห็นว่าเป็นสวีซินเหนียนก็ไม่สนใจอีก เพียงเหลือบมองอย่างดูแคลนแวบหนึ่ง ศึกษาร่วมกันมาหลายปี ต่อให้ไม่รู้ถึงแก่นแท้ แต่ย่อมทราบปมเด่นปมด้อยของกันและกันดี สวีซินเหนียนโดดเด่นด้านการปกครอง พิชัยสงครามก็นับว่ามีความโดดเด่น ทว่าในด้านบทกวียากจะนำมาโอ้อวดต่อผู้คนได้ หยกม่วงยังคงเป็นของข้า สายตาเหล่านักศึกษาจับจ้องไปยังสวีซินเหนียน เขาเสพสุขกับการเป็นที่จับตา ทว่าสายตาของเขากลับไม่มองผู้ใด มุ่งไปยังดวงตะวันบนฟ้า เมฆเหลืองทองพลันลี้ห่างพร่างตะวัน ยอดนักเดินหมากหลี่มู่ไป๋ก้มหน้าลูบเครา ประโยคนี้เป็นการบรรยายทัศนียภาพเรียบง่าย แต่กลับเป็นอักษรที่ถ่ายทอดถึงจิตใจอันกว้างใหญ่ ลมเหนือผันส่งห่านป่าหิมะปราย ยามนี้เพิ่งเข้าสู่ฤดูเหมันต์ แม้หิมะยังไม่ตกแต่ก็คงอีกไม่นาน ประโยคนี้จึงไม่ได้เกินจริงแม้แต่น้อย ตะวันโพล้เพล้เมฆเหลืองทอง หิมะโปรยปราย ลมเหนือหวีดหวิว แลเห็นห่านป่าบนฟ้าไกล จินตนาการทั้งหมดพลันปรากฏ สองประโยคนี้พรรณนาบรรยากาศได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสอดคล้องกับสถานการณ์การส่งผู้คนออกเดินทาง จางเซินรู้สึกตื่นตระหนก เขาใช้สายตาสำรวจสวีซินเหนียนอย่างละเอียด ด้วยความสามารถเชิงกวีของศิษย์ผู้นี้ สองประโยคนี้คาดว่าคงต้องทุ่มเทสุดชีวิตแล้ว หากสามารถรักษามาตรฐานเช่นนี้ บางทีอาจเทียบกับจูทุ่ยจื่อได้ ผู้อาวุโสมีฐานะสูงส่งในลัทธิหยู บัณฑิตจื่อหยางที่มีความสามารถในเชิงกวีสูงสุด กำซาบความรู้สึกในสองประโยคนี้ พลันบังเกิดความรู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูก พันลี้ โพล้เพล้ ลมเหนือ ห่านป่า หิมะโปรยปราย บังเกิดเป็นทัศนียภาพอันอ้างว้าง คล้ายกับว่าเขาไม่ได้ไปรับตำแหน่งขุนนาง แต่ถูกลดขั้นมากกว่า ทว่าสามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณได้เป็นอย่างดี การไปรับตำแหน่งครั้งนี้ดูคล้ายไปรับความสำคัญ ได้รับอำนาจจากราชสำนัก แต่กลุ่มอำนาจที่มาจากกั๋วจื่อเจี้ยน มีหรือจะเบิ่งตามองเขาก้าวหน้าอย่างราบรื่น จะยอมปล่อยให้เขาวางรากฐานของสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ในวงการขุนนาง ไปชิงโจวครานี้ แท้จริงอนาคตจะเป็นอย่างไรยังไม่ทราบได้ หนทางข้างหน้ายังเลือนลาง ทันใดนั้น สีซินเหนียนพลันกางแขนสองข้าง ใบหน้าหล่อเหลาอาบไล้แสงตะวัน สะท้อนรูปโฉมบุรุษหน้าหยกไร้ที่ติ เขาชูแขนขึ้นจ้องมองไปยังบัณฑิตจื่อหยาง ปล่อยสองประโยคสุดท้ายออกมา อย่ากังวลหนทางไร้ผู้รู้ใจ ใต้ฟ้าไกลมีผู้ใดไม่รู้จัก ภายในและนอกศาลาเงียบสนิทในพริบตา ทันใดนั้นทุกผู้คนรู้สึกขนลุกชัน จูทุ่ยจือหันศีรษะไปทีละน้อย จ้องมองสีซินเหนียนที่ยืนอย่างทะนงอย่างแตกตื่น อย่ากังวลหนทางไร้ผู้รู้ใจ ใต้ฟ้าไกลมีผู้ใดไม่รู้จัก หลี่มู่ไป๋ปรบมือด้วยความยินดี ยอดมาก สองประโยคแรกถ่ายทอดความรู้สึกโศกเศร้าอ้างว้าง สองประโยคหลังกลับพลิกผัน ทั้งเปิดใจและให้กำลังใจผู้คน จางเซินนิ่งมองสีซินเหนียนอย่างเงียบงัน บัณฑิตจื่อหยางผู้นี้ชื่นชอบในบทกวี ยามนี้ยังคงจดจ่ออยู่กับบทกวีชั้นยอด ล่องลอยไปตามจินตนาการ บทกวีที่ดี บทกวีที่ดี เขาพึมพำ เหตุใดจึงมีเพียงครึ่งบท ผู้เชี่ยวชาญด้านพิชัยสงครามเห็นศิษย์ของตนไม่ได้เอ่ยต่อ จึงอดถามขึ้นไม่ได้ มุมปากสีซินเหนียนกระตุกคราหนึ่ง กวีบทนี้มีเพียงครึ่งบท มีเพียงครึ่งบทรึ นักศึกษาทุกคนพลันเบิ่งตาโต ยากจะยอมรับสิ่งนี้ได้ ไหนเลยมีบทกวีเพียงครึ่งบท เช่นนี้ยังเป็นคนอยู่อีกรึ หาเป็นไรไม่ เพียงครึ่งบทก็ชวนให้ตื่นตะลึงแล้ว บัณฑิตจื่อหยางสงบสติอารมณ์ อมยิ้มพลางกล่าวว่า สีฉือจิ้ว กวีบทนี้มีชื่อว่าอะไร ไม่มีชื่อขอรับ สีซินเหนียนยังคงรักษาท่วงท่าทรนง ยามกระทันหันไม่ทราบจะอธิบายอย่างไร จึงได้แต่วางท่าสูงส่ง จึงไม่มีผู้ใดเอ่ยถามอีก ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อน บัณฑิตจื่อหยางยิ้มกว้าง กวีบทนี้ใช้ส่งข้าใช่หรือไม่ สีซินเหนียนพยักหน้า ไม่สู้ให้เราผู้เฒ่าช่วยคิดเอง ยอดนักเดินหมากหลี่มู่ไป๋กับยอดพิชัยสงครามจางเซินพลันเข้าใจความหมายนั้น ในใจรู้สึกราวกับรับประทานของเปรี้ยว เช่นนั้นก็ให้ชื่อว่า ส่งหยางกงสู่ชิงโจว ณ ศาลาเหมียนหยางเป็นอย่างไร สายตามหาบัณฑิตแฝงความคาดหวัง ตกลง สีซินเหนียนรับปากอย่างผ่าเผย ก่อนจะรู้สึกว่าตนเองขาดความนอบน้อม จึงได้กล่าวเสริมว่า ขอให้ท่านอาจารย์เป็นผู้ตัดสินใจ โจรเฒ่าไร้ยางอาย เฮ้อ มหาบัณฑิตทั้งสองยิ่งรู้สึกเปรี้ยวในใจยิ่งกว่าเดิม นี่คือวาสนา <laughs> บัณฑิตจื่อหยางหัวเราะเสียงดัง หันไปคารวะมหาบัณฑิตทั้งสองอย่างกระหยิ่ม ในยุคสมัยที่บทกวีตกต่ำ หากบทกวีนี้เผยแพร่ออกไป จะต้องสั่นสะเทือนไปทั่ววงการศึกษา ถูกนำไปขับร้องทั่วแผ่นดิน ชื่อเสียงของบัณฑิตจื่อหยาง ก็จะเสมือนเรือลอยสูงตามน้ำ เขาทำเช่นนี้เท่ากับผูกชื่อของตนไว้กับบทกวีนี้แล้ว หากบทกวีนี้กลายเป็นผลงานที่สืบสานไปชั่วนิรันดร์ ชื่อของบัณฑิตจื่อหยางก็จะถูกสืบทอดไปชั่วกาล ผลงานชั้นเลิศเช่นนี้ มีโอกาสอย่างมากที่จะถูกกล่าวขานไปอีกเนิ่นนาน ในสายตามหาบัณฑิตทั้งสอง สิ่งที่น่าไม่อายที่สุดก็คือ สวีซินเหนียนมอบบทกวีให้อาจารย์ในฐานะศิษย์ บทกวีนี้ไม่ควรมีชื่อหลัก แต่ควรใช้ชื่อรองหรือฉายามาแทน มีเพียงคนรุ่นเดียวกันหรือสหายสนิทเท่านั้น จึงจะเขียนชื่อลงไปในบทกวี เห็นได้ว่าโจรเฒ่าผู้นี้ต้องการสร้างชื่อถึงขนาดหน้าไม่อายแล้ว ความฝันยิ่งใหญ่ที่สุดของบัณฑิตคือสิ่งใด บำเพ็ญตน ปกครองบ้านเมือง ใต้หล้าสุขสงบ ไม่ นี่เป็นอุดมการณ์ไม่ใช่ความฝัน ร้อยพันปีที่ผ่านมา ความฝันอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมหาบัณฑิตมีเพียงหนึ่งเดียวคือ ฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ มหาบัณฑิตทั้งสอง อิจฉาจนใบหน้าบิดเบี้ยวไปแล้ว ในฐานะอาจารย์ จางเซินสัมผัสได้ว่า นี่อาจไม่ใช่ผลงานของลูกศิษย์ตน แต่เขาไม่ได้เปิดโปง ศิษย์ของตนได้รับความชื่นชมจากบัณฑิตจื่อหยาง ถือเป็นวาสนาของเขา ในฐานะอาจารย์ย่อมรู้สึกยินดี ท่ามกลางเสียงถกเถียงของเหล่านักศึกษา สีซินเหนียนกระแอมคราหนึ่ง ประกาศไปตามตรงว่า อาจารย์ ผู้อาวุโสทั้งสอง นี่ไม่ใช่บทกวีที่ข้าแต่งขึ้น แต่เป็นผู้อื่น เสียงถกเถียงพลันเงียบกริบ มหาบัณฑิตทั้งสามมีสีหน้าที่แตกต่าง สีหน้าจางเซินบอกว่าเป็นเช่นนี้จริงๆ หลี่มู่ไป๋รู้สึกตกใจ รู้สึกเหนือความคาดหมาย บัณฑิตจื่อหยางมีปฏิกิริยามากที่สุด ก้าวไปข้างหน้าสองก้าว รีบเอ่ยถาม เป็นผู้ใด ใช่นักศึกษาในสถานศึกษาของพวกเราหรือไม่ อยู่ในที่นี้หรือไม่ สายตามองข้ามสีซินเหนียน กวาดตามองไปในกลุ่มนักศึกษา พี่ชายของข้า สีซินเหนียนเชิดคางขึ้นเล็กน้อย รักษาท่วงท่าทรนงไว้ นักศึกษาที่นิ่งเงียบ เริ่มถกเถียงกันอื้ออึงอีกครั้ง พี่ชายของสีฉือจิ้ว ศึกษาอยู่ที่ใด เหตุใดจึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงมาก่อน เออ หากจำไม่ผิด สีฉือจิ้วคล้ายเป็นบุตรชายคนโต ฉือจิ้ว พี่ชายของเจ้ามีนามว่ากระไร เป็นศิษย์ของผู้ใด อ่า เจ้าลองบอกมา ผู้ที่มีความสามารถเชิงกวีเช่นนี้ พวกข้ากลับไม่ทราบเลย นักศึกษาหลายคนเอ่ยถามอย่างร้อนใจ มหาบัณฑิตทั้งสองจ้องมองไปยังสวีซินเหนียน แย่แล้ว ข้าได้รับอิทธิพลจากบิดาหยาบกระด้างแล้ว ไม่ควรเปิดเผยเรื่องพี่ชายหยาบกระด้างอีกคนออกไป แต่เมื่อเห็นสายตาร้อนแรงของเหล่านักศึกษา สีซินเหนียนพลันรู้สึกว่าตนเองกระทำผิดพลาดไป ทุกศาสตร์ล้วนต่ำต้อย มีเพียงบัณฑิตที่สูงส่ง เห็นได้ชัดถึงความยโส สีซินเหนียนก็เช่นกัน นักศึกษาในสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ยิ่งโอหัง หากสวีชีอันเป็นบัณฑิต พวกเขาย่อมต้องชื่นชม ยอมรับนับถือ แต่หากทุกคนทราบว่าเขาเป็นเพียงมือปราบในศาล ย่อมบังเกิดความรู้สึกด้านลบ เจ้าหน้าที่ระดับต่ำคนหนึ่งสามารถแต่งบทกวีชั้นยอดเช่นนี้ได้ พวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ใด สวีซินเหนียนทำใจแข็งกล่าวว่า พี่ พี่ชายทุ่มเทศึกษาคัมภีร์อยู่ที่บ้าน ไม่ได้อยู่ในสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ ไม่ได้อยู่ในกั๋วฉือเจี้ยน เขา เขามีนิสัยสันโดษไม่แก่งแย่งช่วงชิง ไม่ปรารถนาชื่อเสียงผลงานใด เพียงต้องการก้มหน้าศึกษา ศึกษาคัมภีร์ กลับมีศักดิ์ศรีถึงเพียงนี้ สมเป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชม นักศึกษาในสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ต่างแตกตื่น บังเกิดความต้องการจะคบหา อันดับหนึ่ง ไม่ได้เหนือความคาดหมาย หยกม่วงถูกมอบให้สีซินเหนียน บัณฑิตจือหยางบอกลาทุกคนด้วยสีหน้าเป็นประกาย รู้สึกห้วงความคิดปลอดโปร่ง เดินขึ้นรถม้าหรูหรา ก่อนไปยังฝากวาจาไว้ว่า ผู้มีความสามารถเช่นนี้ มิอาจปล่อยให้มุกงามถูกฝังในธุลี ฉุนจิ้ง จิ่นเหยียน พวกท่านเห็นว่ายังไง มหาบัณฑิตทั้งสองไม่ทราบว่าฟังเข้าใจหรือไม่ หรือแสร้งไม่เข้าใจ เพียงนิ่งเงียบส่งบัณฑิตจือหยางจากไป เมื่อรถม้าจากไปไกล หลี่มู่ไป๋เดินเข้ามาจูงมือสีซินเหนียนไปด้านข้าง เอ่ยขึ้นว่า ฉือจิ้ว เราผู้เฒ่าพลันบังเกิดความคิดต้องการรับศิษย์ขึ้นมา วันนี้บังเอิญอยู่ว่าง มิสู้พาข้าไปหาพี่ชายเจ้าดีหรือไม่ จางเซินมีสีหน้าแตกตื่น รีบกล่าวว่า ฉือจิ้ว หากเจ้ากับพี่ชายต่างกลับเป็นศิษย์ของเราผู้เฒ่า ไยมิใช่เป็นเรื่องที่ดีงามยิ่ง จะเขียนบทกวีหรือไม่ไม่สำคัญ แต่มิอาจปล่อยให้ผู้มีความสามารถถูกกลบฝัง หากวันหน้าสามารถแต่งบทกวียอดเยี่ยมสักบท อาทิ อาจารย์ข้ามีนามว่าจางเซิน ย่อมเป็นเรื่องประเสริฐสุด หลี่มู่ไป๋กล่าวอย่างไม่พอใจว่า พิชัยสงครามไม่ใช่กระแสหลัก ผู้ศึกษาควรเริ่มจากคัมภีร์กลยุทธ์การปกครอง การปฏิบัติตนดูแลบ้านเมือง <laughs> วิถีเดินหมากเป็นกระแสหลักรึ ทั้งยังเป็นผู้ที่แพ้ไม่เป็น ไม่สามารถเอาชนะเว่ยเหวียนได้แม้แต่กระดานเดียว จางเซินแค่นเสียงกล่าว โจรเฒ่าหุบปาก อย่าได้เอ่ยถึงเว่ยเหวียนต่อหน้าข้า เราผู้เฒ่าทะนุถนอมคนมีความสามารถ ศิษย์คนนี้ข้าต้องรับเอาไว้แน่นอน เจ้าเฒ่า เจ้าไหนเลยทะนุถนอมคนมีความสามารถ เจ้าละโมบในบทกวีของเขามากกว่า โจรเฒ่าไร้ยางอาย คอยดูเราผู้เฒ่าจะใช้พลังแห่งความเที่ยงธรรมกระแทกเจ้าให้ตาย อย่าได้กล่าวราวกับข้าไม่มี สีซินเหนียนพลันชาไปทั่วศีรษะ นักศึกษาที่อยู่ไกลออกไปล้วนหน้าถอดสี ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุใดมหาบัณฑิตทั้งสองจึงได้ทุ่มเถียงกันจนหน้าแดงหูแดง ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแล้ว